ของแถมเยอะมากค่ะคุณผู้ชม พิเศษสุดนะคะ หลังนี้ใช้เป็นกระเบื้องยาง SPC ทุกห้อง
ใช่ค่ะทุกห้องทุกหลัง
รับประกันความเนี้ยบค่ะคุณผู้ชม ทีมงานคิดเรื่องบ้านติดตั้งเองนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมดูสวยไหม น้องเจอทำไมถึงเลือก
สวยมาก
SPC อยากได้พื้น SPC เข้ามาไว้ในโครงการของเอกโฮม
อ๋อเพราะว่าในเรื่องของการทำความสะอาดแล้วก็เรื่องของที่แบบกันปลวกกันน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากได้แบบสินค้าดีๆมีคุณภาพให้กับบ้านนะนะคะก็เลยเลือกสวยมากค่ะลูกค้าต้องชอบมากแน่ๆเลย
สวยไหม feel บ้านเปลี่ยนนะคะ SPC เข้าบ้านไหนก็สวยบ้านนั้นที่นี่รับประกันได้เลยว่าใช้
ค่ะ ใช่ค่ะ
SPC เกรดพรีเมียมนะคะ ทุกห้องเลย
ใช่ค่ะทุกห้อง
ไม่ได้ใช้เกรดราคาถูกนะคะเพื่อนๆ ใช้เกรดคุณภาพเกรดพรีเมียมเลยราคาสูงขึ้นมาหน่อย แต่ว่าการใช้งานได้ดีในระยะยาว
ใช่ค่ะ
หลังโปรโมชั่นราคาเท่าไหร่
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งจุดเก้าเก้าล้าน
ฮะ เท่าไหร่นะ
หนึ่งจุดเก้าเก้าล้าน
หลังใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมจะหาบ้านเดี่ยวราคา หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้าน สเปคแบบนี้ได้ที่ไหนคะ ที่นี่มีค่ะ แต่มีไม่กี่หลังเท่านั้นนะคะ ถ้าใครทันคือทัน ใครไม่ทันคือหมดเลย